สวัสดีทุกคนจ้า วันนี้มานั่งเก็บผ้า ให้เขาเนาะอืม เพราะเสื้อผ้ามันหลาย นะคะ เสื้อผ้ามันเยอะ ก็แบ่งๆกันไปเนาะเพื่อนๆเนาะ แบ่งกันใช้ มันบ่ มีเยอะเขาก็แบ่งๆเข้าไป เพราะเขาก็บ่ได้ใส่ดอก <laughs> เราไม่ได้ใส่นะคะ มันกระปาดีดีนี่เนี่ย แบ่งเข้าไปแบ่งกันใช้เนาะ นี่ก็ไม่ได้ใส่ดอก เสื้อสีแดง เสื้อนี่นานมากเนี่ย ต้องเอาออกมาใส่ มีคนหนึ่งที่เขานั่นเขาบ่เห็นเขามาเลย มีคนหนึ่งเห็นบ่เห็นเขาเลยเนี่ย ก็จะให้เขาเยอะ เสื้อผ้าเยอะ นะคะ แบ่งกันใช้แบ่งกันสอยไป นะคะ หลายโพด <laughs> เก็บไว้ค่ะไม่ได้ใส่ นะคะ แบ่งกันไป อืม แบ่งกันใส่ตัวเฮา <laughs> แม่นบ่ แบ่ง แบ่งกันใช้เนาะอืม คนบ่มีก็บ่มีอีหลีเด้เนาะ คนบ่มีก็บ่มีอีหลีเด้ของใช้ของสอยเนาะ เขาก็ให้คนที่เขาบ่มีล่ะ อืม ใช่ไหม อันนี้หมวกหมวกต้องใส่ คนบ่มีเขาก็บ่มี แบ่งกันไป ของเขามันหลายเยอะ แบ่งกันใช้แบ่งกันใช้ เห็นบ่ เก็บเก็บไว้ก็บ่ได้ใส่ <laughs> เก็บ เก็บเก็บไว้ก็ไม่ได้ใช้ สวัสดีจ้า ว่าเก็บเสื้อผ้า ให้คนที่เขาไม่มีเสื้อผ้าจ้ะ เมื่อวานนี้ก็ได้ถุงหนึ่งแล้ว เสื้อผ้าเยอะเหลือเกินใส่ไม่ทั่วไม่ถึงจ้ะ เมื่อวานนี้ก็ได้ถุงหนึ่งนี่ ถุงหนึ่ง <laughs> สวัสดีจ้า <laughs> เมื่อวานนี้ก็ได้ถุงหนึ่งจ้า เออ เอา เอาอีก เอาอีกสักถุงหนึ่ง <laughs> เสื้อผ้าเยอะมาก ของ ของยังใช้ได้อยู่จ้ะ แบ่งๆเข้าไปบ้างคนไม่มีเนาะ แบ่งเข้าไป ใช้กัน คนไม่มีก็ไม่มีเนาะ <laughs> แบ่งกันไป แบ่งกันไป แบ่งกันใช้ แบ่งกันใช้ แบ่งกันสอยเนาะ มันเยอะ ใช้ไม่หวั่นไม่ไหว อันนี้ก็ผ้ามาเลเซียนะเนี่ย เขาซื้อมาฝาก มาเลเซีย มาเลเซีย <laughs> ผ้ามาเลเซีย อินโดนีเซีย พูดไม่ถูก อินโด ผ้าอินโด <laughs> เขาซื้อมาฝาก ก็เลยมาเย็บอะไรก็ไม่รู้ยูยูยีเนี่ย ผ้าถุงผ้ามาเลเซีย อินโดนีเซีย อินโด ผ้าอินโด อินโด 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 อิน อินโด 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 เยอะแยะไปหมดไม่รู้อะไรเป็นอะไรนะเนี่ย เอ้ย แต่ก่อนนี่ใส่เสื้อจิกลิกจิกลิกเดี๋ยวนี้ไม่จิกลิกแล้วไม่ใส่แล้ว นะคะ บางคนเขาไม่มีเนาะก็แบ่งๆเข้าไป แบ่งกันใช้แบ่งกันซอย ใส่ไม่ครบเลยเนี่ย อยู่นี่ก็ใส่ไม่ได้กางเกงสั้นๆจูๆเนี่ย แต่ก่อนใส่อย่างนี้นะคะเนี่ยสบาย มาเดี๋ยวพับให้เขาก่อน <laughs> แต่ก่อนนี่ใส่แบบนี้แหละ เดี๋ยวโอ้ย พับให้เขาดีๆหน่อย ให้เขาก็ต้องพับดีๆหน่อยนะคะ อืม แบ่งกันไป นะคะ คนไม่มีก็ไม่มีเนาะ เสื้อนั่นเสื้อเรา ไว้ใส่ ใส่เก็บไอ้นั่นเขาเรียกว่าใส่เก็บเอออะไรอะ ใส่เก็บรองกองอันเนี้ย ไว้ใส่เก็บรองกอง นี่ใส่เก็บรองกอง มีคนนึงยังไม่มาเลย เขาตัวเล็กๆจะให้เขาเขาตัวเล็กๆเขาตัวเล็ก เขาตัวเล็กมาก จะให้เขาอยู่ เพราะเราก็ตัวเล็กไง บางคนเป็นตัวเล็กก็ใส่ได้เนาะ ตัวอะไรเอ่ย นั่นแน่นั่นแน่เธอจ๋าเธอจ๋า เธอจ๋า มีมีมีเธอด้วยเหรอมีเธอด้วยเหรอเนี่ย หืม แหม เธอ มีเธอมาด้วยเอ๊ะสุดยอด มีเธอมาด้วย เออเราจะต้องฉีดยาสักหน่อยนะ มีเธอมาหาด้วยนี่ <laughs> เออรายการเนาะ ได้ได้ถุงนึงแล้วเนี่ย แบ่งกันไป กางเกง <laughs> ตัวเล็ก ทำอะไรอยู่จ้าคนสวยโอ้เก็บไอ้เสื้อผ้าให้ให้เขา ใครไม่มีเสื้อผ้าเก็บให้เขา แต่ก่อนนี่ใส่อย่างนี้ได้เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ใส่แล้ว <laughs> แก่แล้วไม่ใส่แล้ว เนี่ยแต่ก่อนใส่อย่างนี้ได้เนี่ย <laughs> เก็บเก็บผ้าจะเก็บผ้า นี่ใส่ตัวเล็กๆเดี๋ยวนี้แก่แล้วเด้ เนี่ยใส่แบบอย่างเงี้ยจ้ะ เดี๋ยวนี้ใส่ไม่ได้แล้ว <laughs> เดี๋ยวนี้ใส่ไม่ได้แล้ว <laughs> ใส่ไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ใส่ไม่ได้แล้ว แก่แล้ว <laughs> โอ้แต่ก่อนนี้แต่งตัวเซ็กซี่นะ แต่ก่อนนี้แต่งตัวเซ็กซี่จ้ะ เก็บเสื้อผ้าให้เขา บางคนไม่มีเนาะ แบ่งๆกันไป <laughs> เราเราเราจะได้ไม่อดเนาะ ว่าบุญบาปไม่ไม่ไม่ค่อยอดหรอก <laughs> แบ่งกันไป คนไม่มีเขาก็ไม่มีเนาะแบ่งกันไป ใส่สั้นๆอย่างเงี้ยแต่ก่อนอย่างนี้แหละเดี๋ยวนี้ไม่ใส่ละ ขาคือไม่สวยละ <laughs> ขา ขามันไม่งามแล้ว แก่ตัวแล้วขาไม่สวยแล้ว <laughs> ขามันไม่สวยแล้ว มีอยู่คนนึงไม่เห็นมาเลยเนี่ยถ้ามาก็จะให้แก ไม่เห็นมาเลย <laughs> เก็บเสื้อผ้า ให้เขาไปใส่จ้ะ คนเขาคนดอยแล้วแต่ เนาะ คนเขาไม่มีเขาก็ไม่มีเนาะ นี่นี่ให้อยู่เรื่อยแหละ <laughs> ให้อยู่เรื่อยแหละของอ่ะ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีวันอาทิตย์กันทุกคนนะคะ พรุ่งนี้เฮงๆปังๆกันนะ <laughs> พรุ่งนี้เฮงๆปังๆกันนะจ๊ะ ใกล้จะสงกรานต์แล้วนะคะ เฮงๆปังๆกันทุกคนนะจ๊ะ เฮงๆปังๆ นะคะ เฮงๆปังๆกันทุกคนนะจ๊ะ ใกล้จะสงกรานต์อีกแล้วเนาะ ไวจังเลย แป๊บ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  แป๊บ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  มาพับผ้าก่อนจ้าเดี๋ยวจะรีดผ้าสวัสดีจ้า เป็นเพื่อนกันหรือยังนะ ยังไม่เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันนะ อืมพับผ้า คนไม่มีก็ให้เขาไปใช้เนาะ แบ่งๆกันไป นะคะ ทิ้งไว้ใส่เล่นมาใส่นอนใส่นอน ใส่นอน <laughs> ใส่นอนใส่นอนอืม ใส่นอนกันนะ แต่ช่วงช่วงกลางคืนน่ะมันมันเย็นแท้ๆเลยนะเนี่ยอากาศเนี่ย อืมแต่ก่อนก็ใส่อย่างนี้นะจ้า เดี๋ยวนี้ไม่ใส่แล้ว มันแบ่งกันไป อันไหนเราไม่ใส่แล้วก็โละๆนะคะ กางเกงก็ดีมากเลยนะเนี่ย ไว้ใส่ ออกกำลังกายใส่ออกกำลังกาย คงจะดีเนาะ ใส่ออกกำลังกายตอนเช้า ไว้ก่อนนะคะนี่ สีแดงแรงฤทธิ์นะพิชิตใครหนอ เดี๋ยวนี้นะเริ่มมีอายุก็เปลี่ยนแปลงนะคนเรานะ สวัสดีทุกคนจ้า เริ่มมีอายุแล้วต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ นี่แต่ก่อนนี่ใส่อย่างนี้นะจ๊ะ <laughs> ใส่เล่นอยู่ที่บ้าน เดี๋ยวนี้ต้องเปลี่ยนแปลงค่ะ ใส่มากอึดอัด <laughs> ใส่มากอึดอัด สวรรค์สวรรค์ละวัน อืมอะไรติ๊ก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  อย่าเพิ่งติ๊กติ๊กกันนะจ๊ะ แดดเริ่มมาแล้วเริ่มร้อนแล้วนะจ๊ะ มีบ้านอยู่สองที่เนาะ สวัสดีจ้า มีบ้านอยู่สองที่เนาะ โอ้เยอะแยะเหลือเกินเสื้อผ้า <laughs> ใส่ ใส่ไม่ครบเลย <laughs> เสื้อผ้านี่ใส่ไม่ครบนะคะ โอ้ย สุดยอด เห็นอะไรก็ซื้อนะ อะไรมันสวยก็ซื้อ เห็นอะไรก็ซื้อ ซื้อหมด ไม่รู้อะไร <laughs> ซื้อจังเลย อืม แล้วซื้อไม่หยุดไม่หย่อน <laughs> ทีนี้ก็ใส่มันเยอะแล้วก็ต้องเอาแบ่งกันใช้บ้างเนาะ แบ่งๆเขาใช้กันบ้าง โอ้บางคนก็ไม่มีไม่มีแท้ๆเลยเนาะ บางคนอ่ะ ไอเราก็มีเท่าโหล้นเลย อืม เป็นเส้งั้นน่ะเนาะ มีเยอะเหลือเกิน ไม่รู้อะไร มีก็มีซะเยอะเลย มีเยอะก็เยอะซะ ไม่มีละเขาอะ คนไม่มีก็ไม่มี อืม เป็นแค่นั้นน่ะ ใช่ไหม <laughs> อันนี้ อันนี้เราไว้ใส่เพื่อจำเป็น เก็บใส่ใส่บ้าง ให้เขาบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจำเป็นเราก็ต้องใส่เนาะ แค่นี้แหละ มนุษย์เราก็มีอยู่กันแค่นี้แหละจ้า เบาตะกร้าไปหน่อย นี่มันเยอะเหลือเกิน ก็ต้องเอาแขวน ไม่แขวนก็ไม่ได้ใส่แล้วเนี่ย พับ มาเก็บผ้าจ้า เก็บผ้าแล้วก็แจก นะคะ คนไม่มีก็เอาไปใส่ นะคะ แบ่งปันกันไป หน้าหนาวนี่นะเชียงรายนี่นะต้องใส่ได้เนี่ยเนี่ย ที่ใส่ไม่ได้ได้เนี่ย โอ้โห สุดยอด ความหนาว หัวนี่เย็น เย็นมากหัว หัวเย็นมากนะคะ อืม ก็เบาเลยนะนี่ โอ้โหโล่งเลย น้อยเดียวเหลือน้อยเดียว นี่ใส่ถุงนะคะ นี่ใส่ถุงได้ถุงนึงแล้วนี่เสื้อผ้า นะคะ หาถุงมาใส่สิคะ <laughs> อืม ให้ทั้งเสื้อให้ทั้งกางเกงทั้ง ชุด มันมีอยู่คนหนึ่งเนาะที่เขานี้เขาตัวเล็กๆเหมือนเราไง ก็จะให้เขาเขาตัวเล็กๆเหมือนเรา จะให้เขาไม่เห็นมาเลยเนี่ย เขาตัวเล็กเหมือนเราไง จะให้เขา มีตัวเล็กๆ ตัวโตไม่ได้ใส่ได้นี่ ต้องคนตัวเล็กๆเด้อ <laughs> ตัวโตใส่ไม่ได้ อ้วนก็ใส่ไม่ได้ได้นี่ เพราะไซส์อันนี้เล็กมาก น้ำหนักสี่สิบเจ็ด สี่แปด สี่เก้าเองเนาะ อืม แจกเข้าไป เยอะเกิน เยอะเกินก็ไม่ไหวนะจ๊ะ บางทีเขาหนาวเนาะเผื่อเขาหนาวเขาจะได้มีใส่ แบ่งกันไป นะคะ อันนี้เสื้อผ้านี้ก็ได้ถุงนึงแล้ว เดี๋ยวนั้นถุงใหญ่กว่า อันนี้เสื้อผ้าสวยๆ เสื้อหนาวใส่เสื้อนี้หนาๆ ได้ ไม่ อากาศเปลี่ยนแปลง โละบ้างมันเยอะเกินไป นี่ มีทั้งเสื้อทั้งกางเกงทั้ง กระโปรงเนาะ ชุดนอนนะคะ แบ่งกันไปเนาะนี่ถุงนึง <laughs> นี่ถุงนึง โอ้สบายไม่ต้องไปซื้อเลย เดี๋ยวลอยก็มาเอานี่ สองถุงนะคะ นี่ตรงนี้ตรงนี้ก็เราก็ไว้ใส่เนาะ ได้แขวนนะคะ ธรรมดาก็อย่างนี้แหละ แบ่งๆกันไป นะคะ นี่เราก็เอาไว้ใช้ของเรานิดๆหน่อยๆนะคะ สองถุงพอดีพอดีเลย <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะ มีเยอะ ก็แบ่งกันใช้เนาะธรรมดาเนาะคนเราเนาะ ไม่หวงอย่างนี้ไม่หวงหรอกมีอะไรก็แบ่งๆกันไปเพราะว่าเสื้อผ้าเรามันเยอะนะคะเต็มโอ้โห ล้นเกิน ใส่ไม่ครบเลย <laughs> อันนี้แบบนี่วัยรุ่นได้เนี่ยใส่เสื้อแบบวัยรุ่นเด้อเห็นไหม ตัวเล็กอันนี้ตัวเล็กมากนะคะ ไว้ใส่ตอนนั้น สีแดงแล้วก็ใส่กางเกงยีนเข้าเอ้ยไว้ชลุยนะ นะคะ อันนี้ไม่ให้ใครไม่ให้ใครไว้ใส่ เห็นไหม ตัวเล็กค่ะ <laughs> ไว้สลุยไว้สลุย เพราะว่าทางเหนือมันค่อนข้างอากาศเย็นเนาะ เสื้อกันหนาวก็เยอะนะคะเพื่อนๆซื้อ นี่ ตัวเล็กตัวเล็กไม่ตัวใหญ่ นะคะ วัยรุ่นวัยรุ่นนะคะเนี่ย น่า <laughs> โอเคค่ะเนี่ย นี่โอเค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 